ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Dead by Daylight อีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น Max Thomas ครับ ปลดล็อกกิจกรรม1วัน รู้สึกผมเล่นแล้วแบบแต่ไม่ได้อัดอะเล่นแล้วเพลินมากเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมเล่นไปถึงขนาดไหนแล้ว ครั้งที่แล้วเล่นลุงเชใช่ไหมลุงเชผู้ไม่เคยทิ้งใคร แต่กูโดนทิ้งตลอดเลยไม่ไหว มาครับมา วอร์ดวุ่นวายสถาบันบำบัด ด่านพยาบาลใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย สวัสดีจ้า ตัวโทมัส แม็กโทมัสนี่เป็นตัวที่วิ่งเร็วนะในเกม แต่ละตัว ละครผู้รอดชีวิตเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันครับ ตัวเนี้ยวิ่งเร็วถ้าจำไม่ผิดตัวนี้วิ่งเร็ว แล้วก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเล่นคือตัวปลดตะขอครับชื่อแจ็คอะไรสักอย่างเนี่ยชอบเล่นมากตัวนั้นอะปลดตะขออันนี้อะไรปลดตะขอ ไอ้ พวกผีอย่างเงี้ยไม่ให้มันแขวน ผมตอนเนี้ยผมติดเล่นอันนี้มากเลยเว้ย ติด ไอ้เหี้ยสปุกกี้ ไอ้สัตว์สปุกกี้ไอ้เหี้ยสปุกกี้ ไอ้เหี้ยสปุกกี้ มันไล่กูใช่ไหม ไอ้สัตว์ มึงนะมึง โดนไปดิ เฮีย อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยมันไม่อุ้มเว้ยมันไม่อุ้มเว้ย เกมนี้เว้ยผมเล่นเป็นคนตายตลอดเลยเฮียเล่นเป็นผีแม่งไม่เคยจะรอดอะเล่นเป็นผีไม่เคยจับคนได้อะ โดนแขวนอยู่ไหนวะ แล้วก็ไม่ได้เอา perk มาด้วยไอ้เหี้ย รีบเล่นจัดไม่ได้เอา perk มา หน้าที่เราซ่อม generator ครับ อันนี้นี่เจอแล้วเจอ generator ผมยังจุกไม่เป็นเว้ยยังจุกไม่เป็น เสร็จแน่ล้มไปก่อนเพื่อนล้มไปก่อน โดน ลมทางดากไม่ใช่ดูชื่อมัน เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย แต่ผมโดนตีทีเดียวก็ล้มมานะ เอ้ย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  พวกมึงทำอะไรกัน อยู่นี่เหรอวะ มันไปไกลไปไปไกลไปไปไกลไปไกล ไปช่วยเพื่อนดิเฮ้ยเอ้ยลมทางดัก มึงเห็นไหมนะมันจะตายแล้วนะไอ้เหี้ยเร็วๆ ซ่อมอยู่ได้ไอ้เหี้ย แป๊บหนึ่งเพื่อนกำลังไป ไอ้เหี้ยมึงไม่ช่วยเพื่อนวะเหี้ยเล่นยังไงหนีก่อน เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยอยู่นั่นแหละ กูขอรักษาตัวเองก่อน รักษากูเร็วรักษากูเร็ว เกมนี้ต้องรักเพื่อนครับต้องรักเพื่อน ฆาตกรตัวนี้มันเร็วนะบอกตามตรงฆาตกรตัวนี้เร็วมาก ได้ยินเสียง generator อยู่แถวนี้ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ย เอาตายเลยเหรอ ตายหรือออก โดนไปแล้วหนึ่งครับ ปล่อยแม่งไปฮะ เฝ้าวะถ้าเป็นผมผมจะเล่นเฝ้านะถ้าเป็นฆาตกรอย่างเงี้ย อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ห่วยเอ้ยไม่ทัน สัตว์ ตะขออยู่นี่พอดีแล้วมั้งเนี่ย โอ้แพ้แบบเซ็งๆอ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ย เฝ้าวะ ข้างหลังข้างหลังหลังไม่ต้องช่วยกูไม่ต้องช่วยกูไม่ต้องช่วยกูมันจะตีกูไม่ต้องช่วยกูมันจะตีกู เพื่อนกูเล่นอะไรก็ไม่รู้ มึงเล่นไม่ซ่อมเครื่องกันนะ เย้ย ร้องเสียงดัง อ้ายยา ไอ้เชี่ยอย่าทำกูโอ้ยหนอ โอ้ย โดนครับโดน เออสวย ตายอยู่แล้วไม่ต้องขยับเลย ยินดีต้อนรับสู่เกมที่2ครับเพื่อนๆครับ น่าจะไม่หลอดเหมือนเดิมครับ เกิดใกล้กัน3คนเว้ย ทำเครื่องตรงนี้ปัง เราต้องรอด มึงลากมันมาทำไม เหี้ย มึงลากมันมาทำไม เฮ้ยเห็นกูได้ยังไง ไอ้เชี่ย กูก่อนเลยเหรอเนี่ย อาย ช่วยกันซ่อม bro ลากไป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  รอดเหรอวะอีน่ารอดไหมนะ กูช่วยได้แค่นี้เองเพื่อนกูช่วยได้แค่นี้แหละ ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยกูตาย แม่งตามกู เอ้ยสงสัยจะโดนทิ้งว่ะ อย่าทำกู กูเป็นคนดี ไอ้เหี้ยเอ้ยตายแน่เลย ให้เพื่อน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  กูผู้เสียสละเว้ยกูผู้เสียสละเว้ยจำไว้ จำไว้ มึงมาช่วยกูเปล่า ไอ้เหี้ยแคมป์อยู่แล้วเหี้ย โอ้โดนทิ้งอ่ะ เซ็ง เย้ย เอาละครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่เกมที่3ของ Dead by Daylight ครับผมสัญญาผมจะไม่ช่วยใครอีกอะ จริงเว้ย กูจะไม่ช่วยใครละ โดนมาเยอะเกมเมื่อกี้โดนมาเยอะ บอกเลยว่าโดนมาเยอะ มึงนะมึงจะทิ้งแม่งให้หมดเลย ทำไมเพลงมันตื่นเต้นฆาตกรใครวะ โดนไปดิ โดนแขวนอีกแล้ว แขวนแล้วเฝ้าแขวนแล้วเฝ้าเปล่าเฮีย ทำไมมัน นี่เครื่องนี่เครื่อง ไอ้เหี้ย ไล่กู เห็นกูปะ เห็นกูปะมึงเห็นกูปะ เฮ้ยไม่เห็นเว้ย กูแอบตุ้นกูแอบตุ้นมึงไม่เห็นหรอกกูแอบในตุ้น งงงงไอ้ยังงงงง <laughs> มันงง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  ไอ้เหี้ย โอ้ย Oh no Oh no No ไอ้เหี้ย แม่งไม่รอดว่ะ เฮ้ยดีเนาะ โอ้ยเนาะ อ้าวแล้วก็เพื่อนยินดีต้อนรับสู่ Dead by Daylight เกมที่ 4 รอบที่ 4 ครับรอบที่ 4 รอบนี้เราจะรอดไหม เพื่อนๆฝากให้กำลังใจกดไลค์กด subscribe ช่อง TPGM Channel ด้วยนะฮะเพื่อเกมมันๆต่อไปนะ ลิ้นเป็นเหี้ยอะไรเสียงเป็นเหี้ยอะไร <laughs> เดินไปไหนเนี่ย อ้าวแล้วครับเพื่อนๆเกมที่ 5 วันนี้ครับ Dead by Daylight เป็นไงไปดู บอกเดี๋ยวว่าต้องไปดูเนี่ยครับเกมนี้ จะรอดหรือจะล่วงหรือจะยังไง แต่ผมว่าน่าจะรอดนะเกมที่ 5 เกมสุดท้ายครับ ก็อีกครั้งครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็รีบไลค์คอมเมนต์ให้ช่อง TPGM Channel ด้วยนะครับ <laughs> Channel ลิ้นพันกันครับ TPGM TPGM